แต่ใครจะรับรองได้ล่ะ ว่าพราวยังไม่มีภรรยา แม้แต่ตัวพราวเอง พราวก็ยังจำอะไรไม่ได้
คุณหนันครับ อย่าเพิ่งไปครับคุณหนัน
อย่ามาแตะต้องหนัน
คุณหนัน เราคุยกันดีๆไม่ได้เหรอครับ
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว พราวกลับไปหาภรรยาของพราวเถอะ
คุณหนันเชื่อใจผมสักครั้งเถอะครับผมไม่ได้หลอกคุณหนัน ถ้าถึงเวลา ผมจะอธิบายทุกอย่างให้คุณหนันเข้าใจเอง
พราวคิดว่าหนันจะเชื่อคำพูดของพราวอีกเหรอ
ผมให้คุณหนันไป
ปล่อยหนัน
คุณหนัน คุณหนัน คุณหนันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ปล่อยหนัน ไม่ต้องมาสนใจหนัน
ผมไม่สนไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนเดียวที่ผมห่วง
หนันไม่รู้ หนันไม่รู้ว่าหนันจะเชื่อพราวได้ยังไง
คุณหนัน คุณหนัน คุณหนันครับ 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 คุณหนัน คุณหนันครับเดี๋ยวสิครับคุณหนัน นี่คุณหนันจะโกรธผมเพราะเรื่องเข้าใจผิดนี่จริงๆเหรอครับ ผมบอกเลยครับว่าเขายืนยันแล้วว่าเขาจำผิดคน
จำผิดคน แล้วในรถตู้มันคืออะไรล่ะพราว
เรื่องนั้นคุณหนันก็เข้าใจผิดครับ
บอกตามตรงนะพราว หนันไม่เคยต้องรู้สึกอย่างนี้มาก่อน หนันทนเจ็บปวดแบบนี้ไม่ได้ ครั้งนี้มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน แต่ใครจะรับรองได้ล่ะ ว่าพราวยังไม่มีภรรยา แม้แต่ตัวพราวเอง พราวก็ยังจำอะไรไม่ได้ หนันไม่อยากต้องเสียใจแบบนี้อีกแล้ว ได้ยินไหม
คุณหนันครับ ผมรับปากไม่ได้ ว่าผมจะไม่ทำให้คุณหนันเสียใจอีก คุณหนันคงต้องเสียใจเพราะผม แต่ผมรับรอง ว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องแบบนี้แน่ สักวัน คุณหนันก็จะรู้เองครับ
มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้ว